มาสบายดีกันตอนเย็นพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่กต้มเสน้นก็จับหยวนหรือว่าเส้นข้าวเปียกต้มใส่เนื้อหมูเด้อมันนี้เด้อเส้นค่อนข้างจะใหญ่หน้อยนึงพี่น้องบอฮอด1่กิโลเด้อประมาณ8ปขีดนี่แนหะแปขีดร้อยสิบบาทใส่ใส่กอบปากิสถานน้ำเนื้อคล้ายๆหมูยอเลยพี่น้อง เราได้มากินก้นกันแซ่บอมลังมีกะปิพร้อมด้แต่ว่ามักเผ็ดแห้งก็จะได้สั่งอันออนไลน์มักเผ็ดมักเผ็ดอันดิพบพานาพีนพิ้องสั่งมากหอบหมากหงส์เจ้าแดะสั่งมาใส่ซ่วงแบบคริสต์มาสพอดีเลย เช่นค่อนข้างกระดูกกระเดหน่อยนึงเด้อแต่ว่ากับบได้แข็งเคยลงปีดกคลิปไปเนอะมีคนมาถามวา่าเช้นมันคือในญ่แท้มันแซบอยู่บ่แซบอยู่ด้วยพี่น้องก็พอแก้ขัดไปได้ซึ่งมาจากห้านเอเชียเลยว่าห้านจีนแต่ว่าควยกะ เอามาต้มน้ำแล้วเทก่อนเลยเทน้ำก่อนลวกก่อนว่าเซนซาประมาณ5นาทีนี่แหละน้ำฟูดกันลวกก่อนมันก็พอกินแก้ขัดไปได้ ดีก็บ่มีให้กินนะนะอย่าบางคนก็นที่ว่าก็คือบุเฮ็ดเอา Trời ơi! Mình không có thời gian để ăn thịt, chỉ có thời gian để ngồi ngủ. Chuyện này là một cuộc sống trong khách sạn. Mình không có thời gian để ăn thịt. sẽ ăn thịt ราหน,น่อยแบบเนี้คล้ายกับหมูอยอเลยรสชาติคล้ายๆกันน่าอร่อยพี่น้อง จะเอียนงาไม่ได้นงาคักนงาเน่ มายุบ้านมอ,อดมอ,อดสามชั่วโมงแล้วแล้วก็เพดงานต่อจะเวลาดามาเอาเวลาได้มาเฮ็ดเส้นข้าวเปลี่ยกโ้ทำไมมันติดขคอคขลับกเทียน,นกันเช่อลูกสาวได้เนี่ยลูกสาวบอก เอาไปใส่ซะแต่มันติดคอพอดก็กกเลือยใส่อยู่บ้านแคบหมูกับเีื้เขาบอกมากิน กินชาแน่บ้าน,านเฮาี่น้นกชาแน่นี่มันกระเซ็บอยู่แต่มันชุนพดบ้านเฮามันชุนแบบชุนเบาๆค่ะเนะ ก็ว่าแล้วเนาะมักไผ่มัก,กมันพี่น้องมักบอกกัน,นมักกับกันก็จะได้ปวกคู้เดียวกันละวตัป,ปี เซฟไปพี่นนอโดนโดนกินเด่อนึ่นี่ก็เซบเนาะ โอ้ยซเซ็ยต่าเิดนแต่ว่าก็กินข้าวแคม่มือละขับสองับมือสวยอันกินยวนบนให้งานแล้วเลิกงานมานี่ประมาณกินข้าวใบ่งแล้วก็มากินนีิทุมนึง กินแล้วก็ับเพ็ดงานกลับมาฮอดบ้านกับบได้กินข้าวเลยพี่เนอะอาบน้ำนอนเลย แซบ่บมันนี้มีขนมบวานพร้อมไหนมันเนี่ยไปแมทซูเปอร์มาร์เก็ตได้ขนมบวานมาพร้อม <c oughs> ถ้าเด็กก็ห้าอยู่โลสามห้าสิบห้าร้อยกว่าบาทสิบหกสิบเจ็ดเกือบสองร้อยนี่แหละพี่น้องขนมมันมีสิบสี่ก้อน เป็นบอกสิบสี่อนเป็นประมาณนี่ท่งมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อท่งมนเด้อแซ่แซ่ปีน้องแซ่ม,มาแล้วก็ติดใจมันจะเป็นอันโกโก้เก็นเป็นมะพร้าว แล้วบ่าข้างในสอดใส่ด้วยชิมหอมมะพร้าวก่นเนาะ เพนักงานไม,ม่เมื่อยพี่น้องอยากกินอยังไก้มันได้กินบ้แม้นว่ากินเพื่ออยู่เด้ <c oughs> บบ้น้อยอยู่่อกินใช่หรอกินเพื่ออยู่เพื่อให้มีแรงเป็นงานหมดแล้ว ข้าวมื้อเช้ครับเมือ่อไหร่คะเด้อหกโมงครัวแล้วพี่น้องไปเก็บบ้านในบ้านเลยเก็บบ้านแล้วก็จะเป็นงานต่อขี่ขออลาพาจากแล้วเช่นเก่าเช่นเคยแล้วพี่น้องฝากเก็บไวปสัมมิผู้ใดมากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อไปแล้วมืนเมนียบายบายสบายดีเด้อ